อยู่นี่ขอรับ เอ็งไปหาดอกกุหลาบขาวมานะ รีบไปรีบมาเอามาเยอะๆล่ะ แล้วเอากุหลาบสีขาวอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่เอาไปขอรับ
ทำไมถึงไม่เขียนมองฉันทำไม มองฉันทำไมทำไมไม่วาดรูป
อ่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเสียมารยาท แต่ตอนนี้ สีหน้าของคุณนะยังไม่อ่อนละมุนเท่าที่ควร
หมายความว่ายังไง
ก็ คุณรู้ไหมว่ากว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีจะวาดรูปโมนาลิซาได้เนี่ย เขาก็จะต้องเรียกนักดนตรีมาบรรเลงเพลงกล่อมเธอ ในห้องนั้นน่ะก็จะต้องอบอวลไปด้วยดอกไม้ มีละอองน้ำพุ เยือกเย็น อารมณ์ของนางแบบเนี่ยต้องดีซะก่อนนะครับ ก็ถึงจะวาดรูปได้สวย
เป็นเพื่อนกับดาวินชีเหรอถึงได้รู้ดีนะ
โลกในสมัยผมน่ะมันแคบกว่าสมัยนี้ ไม่มีอะไรหรอกครับที่คนไทยไม่รู้จักเกี่ยวกับฝรั่ง
คนไทย
อ๋อ ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เป็นคนไทยแล้ว ไม่ใช่คนสยาม เท่าที่ผมจำได้เนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ใช่หรือเปล่าผมก็ผมก็ไม่แน่ใจ
สงครามโลกครั้งที่สอง นี่เราเพิ่งเกิดสงครามไปไม่นานนี้เองเธอหมายถึงสงครามครั้งไหน
อ๋อก็ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ตอนที่เรียนมาแต่ว่าผมเกิดไม่ทันนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เริ่มปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าแล้วก็จบลงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
แต่ว่า แต่ว่าขณะนี้เป็นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับ
คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ครับ ดร.พยมเนี่ยให้ผมอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ในรอบร้อยปี แล้วก็เท่าที่ผมจำได้นะครับในระหว่างนั้นเนี่ย เมืองไทยของเราเนี่ยมีแต่ความสงบสุขไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่มีสงครามพอจบสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้ว ไอ้ครั้งที่หนึ่งสิเยอรมันเป็นฝ่ายแพ้
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึง จนถึงปีไหน
อะไรครับ
ก็เธอบอกว่าตอนนี้ประเทศกำลังสงบ และตอนไหนล่ะที่ไม่สงบเริ่มตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าก่อนหน้านั้น
อ๋อก็ ปีนี้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าก็ ไม่มีอะไรหรอกครับเราก็อยู่กันอย่างสงบสุขจนถึงสงครามโลกครับ
เธอพูดไม่จริงนี่นายไตร
คุณการะเกดจะไปคิดมากเลยนะครับถ้าเกิดว่า คุณไม่สบายใจ ผมก็วาดรูปคุณไม่ได้
ถ้าคนอื่นเข้ามาได้ยินเข้าเขาคงคิดว่าฉันบ้าที่หลงเชื่อนิทานที่เธอเล่าราวกับว่าเป็นเรื่องจริง นี่เธอกำลังเล่านิทานใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเรื่องจดหมายฉบับนั้นก็เป็นนิทานเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าคุณการะเกดจะเชื่อ ผมก็จะไม่เถียง
ทนต้องทำเพื่อใคร ที่รักที่สุดที่พร้อมจะฝากใจ แต่เธอเองไม่เคยมีฉัน
หายหัวไปไหนมานานนัก
บ่าวรีบที่สุดแล้วขอรับคือดอกกุหลาบขาวเนี่ยมันหายาก
เอ็งไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกนะ ไปรีบไปให้คุณการะเกด
ขอรับ
เดี๋ยวก่อน เอ็งเอาดอกกุหลาบไปให้คุณการะเกด และเอ็งไม่ต้องออกมานะ เฝ้าตรงหน้าประตูนั่นแหละ เผื่อคุณการะเกดจะเรียกใช้อะไร
ขอรับ
หลบฉันทำไม มานั่งทำอะไรแถวนี้
คุณท่านสั่งให้กระผมมาคอยเฝ้าเผื่อว่าคุณมีสิ่งใดจะใช้สอยขอรับ
ฉันไม่ต้องการอะไรแล้วจะไปไหนก็ไปไป ไปสิ
ขอรับ
ฉันเคยอ่านนิยายเรื่อง The Time Machine วัน เอช จี Wells พูดถึงการเดินทางไปกับเครื่องมืออย่างหนึ่งซึ่งสามารถเดินทางไปในอดีตแล้วก็เดินทางไปในอนาคตได้
Time Machine นะครับ คุณคงคิดว่าผมมากับยานเวลาสินะครับ
ฉันเคยสงสัยนะ ถ้าเธอสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกคนอื่น ทำไมเธอถึงเลือกเรื่องที่มันเหลือเชื่อ ทำไมไม่เลือกเรื่องที่คนเข้าใจง่าย และฉันก็สงสัยว่าตอนที่เธอมาพบฉัน แล้วเธอก็หายไป ตอนที่เราพบกันครั้งแรกเธอหายตัวไปเร็วมาก
คุณคงคิดว่าผมเนี่ยหายไปกับยานเวลาสินะครับ
ฉันไม่ชอบให้ใครมาหัวเราะเยาะฉันนะ ฉันไม่ใช่เด็ก เธอหัวเราะเยาะฉันอยู่หรือ
เปล่าครับเปล่า คือ คุณไม่เข้าใจหรอกนะว่าผมเนี่ยต้องลำบากขนาดไหนกว่าจะได้มาที่นี่ กว่าจะได้เห็นคุณ กว่าจะได้พบคุณกว่าที่คุณจะเห็นผม กว่าที่เราจะได้พบกันอย่างนี้ คือผมยังกลัวอยู่เลยว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความฝัน ผมอาจจะตกใจตื่นเมื่อไหร่ก็ได้
เธอเป็นช่างเขียนนะไตร เธอไม่ควรพูดเรื่องนี้อีก ถ้าคู่มั่นฉันมาได้ยินเข้าเขาจะไล่เธอออกจากบ้าน
ช่างคุณเชื้อนะครับ คุณไม่ได้รักคุณเชื้อ ผมรู้แล้ว คุณไม่ได้แคร์เขาเลย
ฉันขอให้เธอหยุดพูดเรื่องนี้ถ้าเธอไม่หยุดฉันจะไม่พูดกับเธออีก แล้วฉันก็จะออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้ด้วย
ผมเสียใจ ผมเป็นคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกับคนอื่นเขา ผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง คงจะเหมือนกับคนที่ อาจจะตายได้ในนาทีใดนาทีหนึ่ง ดังนั้นผมก็เลยต้องรีบพูดทุกสิ่งทุกอย่างออกมา
ไตร ฉันจะไม่ฟังนิทานที่เธอเล่าอีกต่อไปแล้วนะ แล้วเธอก็ไม่ควรทำให้ฉันลำบากใจอีก ฉันมีคู่มั่นแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะเป็นฝ่ายเสื่อมเสียมากกว่าเธอ
ผมเสียใจ
เธอควรไปทำงานของเธอให้เสร็จนะไตร ถ้าคุณเชื้อกลับมาเขาไม่เห็นว่าเธอทำเขาจะสงสัยเอาได้ แล้วฉันก็จะถูกคุมตัวเป็นนักโทษไปอีกหลายวันทีเดียว
อยากหยุดเวลาไว้ เก็บเอาความทรงดี
เหนื่อยไหมจ๊ะ
ก็เพลียนิดหน่อยนะคะ ไม่คิดเลยนะคะว่าการนั่งนิ่งๆนานๆแบบนี้จะใช้กำลังมาก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพรุ่งนี้พักสักวันดีไหมจ๊ะ พี่เกรงว่าน้องจะไม่สบายไปอะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะดิฉันเองก็อยากให้นายไตรเขาวาดรูปให้เสร็จเร็วๆเหมือนกัน
ก็แล้วในไตรจะมาได้